สวัสดีครับหนึ่งแปดวีพีนะท่านผู้ชมก็อยู่กับสามแปดแปดก็นะครับท่านผู้ชมหกสองแปดหกครับท่านผู้ชมเปิดที่เจ็ดเคมาดูว่าเราจะรอดหรือเปล่านะท่านผู้ชมขอส,สวยๆงามๆมาทีเปิดแรกครับ ไปที่น้ําเงินหนึ่งจุดสามเคนะมาดูว่าน้ําเงินจะมาหรือเปล่ากับเปิดนี้สวยๆงามๆม,มาทีนะปริงปางน้ําเงินมาสามครับกับสองกลุ่งคนใบนี่ฮาเลยนะ เออสี่เขากงเข้าไปเปรี่ยงโอ้โหสี่กับห้าทำไมชมทำไมไม่กงเข้าไปอ่ะสองจุดแปดครับท่านผู้ชมซ้ำไปอีกทีเลยเลยกันช็อตน,นี้นี่ต้องมาแล้ว อ่ะขอให้มาครับห้ากับกลุ่งโอ้โหบอดรอดไหมเนี่ยเราโอเคเขาสามนะแปดเก้าเออเขากลุ่งเข้าไปสวยบวกครับท่านผู้ชมไมานี้อีกสองเคเพ่นเลยแหละท่านผู้ชมสองเคนี่เพ่นเลยละ น้ำเงินอีกทีครับท่านผู้ชมสองเคอ้้หูยได้แค่สองเคอีกสามร้อยไม่ทันนะท่านผู้ชมขอสวยๆกง,งามทีเจ็ดกับห้าครับรอดไหมเราแค่สองบอรดครับท่านผู้ชมทีนี้เรา โอ้ยเขากก่งเขาไปทายเกมก่อน <c oughs> โอ้โหถ้าจะปิดเกมไม่ได้ครับท่านผู้ชมปิดไม่ได้ด้วย 4K อ่นะขอปิดเกมเลยล้วกันเปิดเนี้ไม่รู้จะปิดได้หรือเปล่า เปิดมาครับท่านผู้ชมห้ากับหกแล้วสี่เขาหกลอดไหมเนี่ยเราเออเจ็ลดล้ <c oughs> อตย้ายเลยนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับตามใต้ท้ต้คอมเมนต์ให้เลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ